เรามาติดตามเส้นทางของฝนกันต่อนะครับ ประจำช่วงเย็นเย็นค่ำๆของวันนี้วันพุธที่ สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปครับ สภาพอากาศในอีก สิบ วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ด่วนตั้งแต่คืนนี้พรุ่งนี้อีสานตอนกลางและบริเวณทางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณทางภาคกลางตอนล่างนะครับ แถวกรุงเทพมหานครปริมณฑลยังคงต้องจับตากับพื้นที่เสี่ยงภัยจะยังคงเป็นจังหวัดไหน และถ้าหากเรามาเช็คปริมาณของฝนที่ตกลงมาประจำช่วงเย็นของวันนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าอยู่แถวบริเวณทางโซนจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคามทางโคราชตอนบนของจังหวัดนะครับที่ติดกับชัยภูมินะครับ แล้วก็บุรีรัมย์ที่ติดกับแถวโซนมหาสารคาม แล้วก็ร้อยเอ็ดรวมถึงสุรินทร์ทางตอนบนที่ติดกับร้อยเอ็ดนะครับ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับอยู่แถวยโสธรแล้วก็ศิลาราชรวมถึงอำนาจเจริญในบางพื้นที่แถวกาฬสินธุ์แล้วก็แถวบริเวณทางมุกดาหารในบางพื้นที่นะครับ และรวมถึงบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ เป็นฝนลักษณะตกกระจายตัว ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะเป็นเช่นไรต่อไป ตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไป ถึงช่วงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับ เรามาเช็คกันไปทีละวันนะครับ และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเริ่มต้นกันจากภาพตามแบบจำลองในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนได้เริ่มอ่อนกำลังลงครับแน่นอนนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ปริมาณของฝนที่เคลื่อนตัวมาจากกระแสลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงจึงทำให้หลงเหลือปริมาณของฝนเบาบางเกิดขึ้นอยู่แถวบริเวณทางโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างเท่านั้นและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนนะครับจากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลาเช้ามืดถึงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ปริมาณของกลุ่มฝนหรือว่าความชื้นที่มาจากกระแสลมใต้ปกคลุมอยู่แถวบริเวณทางอ่าวไทยตอนบน บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับโดยเฉพาะในช่วงเช้าเวลาประมาณ แปดนาฬิกา เก้านาฬิกาจะปกคลุมอยู่แถวทางโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางฝั่งตะวันออกทางตอนล่างตั้งแต่แถวบริเวณทางมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ร้อยเอ็ดยโสธรนะครับบริเวณทางโซนแถวนี้นะครับในขณะที่จากการอัปเดตใหม่ล่าสุดตามแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม นะครับก็ให้ว่าในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจะยังคงมีกำลังอย่างต่อเนื่องแผ่เสริมลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนจากการที่มวลเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางโซนประเทศไทยตอนบนในช่วงเช้ามืดถึงเช้าจึงไม่แปลกที่เกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นมีกลุ่มฝนอ่อนๆเกิดขึ้นในบางพื้นที่จากอิทธิพลของกระแสลมใต้ที่หนุนนำปริมาณความชื้นเข้ามาเติมเต็มให้อย่างต่อเนื่องกระแสของลมตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับซึ่งบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นระลอกนี้นะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนั่นเองครับซึ่งล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศนะครับว่าช่วง สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคมให้จับตาทิศทางของลมจะเริ่มมีการแปรปรวนนะครับโดยจะมีลมจากฝั่งตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมแถวบริเวณทางด้านภาคเหนือครับภาคกลางแล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับจะเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็ฝนจะลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่งนะครับบริเวณทางอีสานตอนล่างทางภาคกลางโซนกรุงเทพมหานครปริมณฑลบริเวณทางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนนะครับอากาศจะยังคงร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ส่วนบริเวณทางภาคใต้นะครับฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยคลื่นลมก็มีกำลังค่อนข้างอ่อนถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมบางท่านฟังอย่างนี้แล้วก็อาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นยอดเมฆครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมนี้นะครับกระแสของลมจะเริ่มมีการแปรปรวนจากกระแสของลมด้านตะวันตกครับจะปกคลุมแถวบริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทยบ้านเราภาคกลางแล้วก็บริเวณทางภาคอีสานนะครับจากการชักชักนำนะครับของกระแสลมตะวันตกนะครับพัดผ่านประเทศเมียนมาซึ่งจะเป็นกระแสของลมเย็นและค่อนข้างแห้งครับจะเป็นกระแสของลมกดก็จะทำให้ปริมาณของฝนจะลดลงนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆค่ำๆเป็นต้นไปของวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมนะครับท่านผู้ชมจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนี่คือแอนตี้ไซโคลนที่เคลื่อนตัวพัดผ่านทางประเทศไทยแล้วลงสู่ทะเลจีนใต้ระหว่างช่วงประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายๆของวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม ประมาณถึงช่วงวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ครับจากนั้นครับหลังช่วงวันที่ สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปหลังจากที่แอนตี้ไซโคลนได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วนะครับปริมาณของฝนก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติจากการชักนำของกระแสลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางโซนประเทศไทยตอนบนตั้งแต่ช่วงวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปจากนั้นเรากลับมาเช็คในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับเรามาเช็คสเกลสีปริมาณของความชื้นหรือว่ากลุ่มฝนว่าจริงหรือไม่ในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมครับ ปริมาณของฝนลดลงในช่วงวันที่ สิบห้า ก็ค่อนข้างน้อย สิบหก สิบเจ็ด ก็ค่อนข้างน้อยและ สิบแปด นะครับปริมาณของฝนค่อยๆเริ่มกลับมาดีขึ้นในช่วงของวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับเริ่มชัดเจนนะครับหลั่งไหลเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของกระแสลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับจากนั้นแอดมินขออนุญาตทำการเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าปริมาณของกลุ่มฝนส่วนใหญ่จะไปปกคลุมอยู่แถวทางโซนภาคเหนือทางภาคกลางฝั่งตะวันตกแล้วก็ทางบริเวณภาคใต้ทางบริเวณภาคตะวันออกเล็กน้อยแต่ปริมาณของฝนลดลงทางบริเวณทางภาคอีสานเกิดอะไรขึ้นนะครับเนื่องจากว่าให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นในช่วงวันพุธที่ ยี่สิบ ถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางซึ่งเป็นระลอกใหม่จากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมช่วงเช้ามืดถึงเช้าในขณะที่ทางประเทศไทยมีความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายลักษณะเช่นนี้จึงทำให้แนวปะทะอากาศเปลี่ยนพื้นที่ครับเป็นปริมาณของกลุ่มฝนเนี่ยเข้าไปปกคลุมบริเวณทางโซนภาคเหนือบริเวณทางภาคกลางฝั่งตะวันตกก็อาทิอย่างเช่นบริเวณทางจังหวัดอุทัยธานีนะครับแถวชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีหรือทางราชบุรีนครปฐมแล้วก็แถวบริเวณทางสมุทรสงครามหรือว่าสมุทรสาครเป็นต้นนะครับบริเวณทางภาคใต้นะครับก็จะมีกลุ่มฝนเนี่ยเกิดขึ้นจากอิทธิพลของกระแสของลมตะวันออกนะครับที่หนุนนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทางอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันจากนั้นพอเราทำการเล่นโมเดลต่อไปในระหว่างช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้อ่อนกำลังลงครับลักษณะเช่นนี้กลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณทางภาคเหนือ จากนั้นจากการที่ในช่วงกลางวันถึงบ่าย มีความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีปริมาณของฝนเนี่ยสามารถตกได้ลักษณะตกกระจายตัวค่อนข้างเล็กน้อยครับเกิดขึ้นได้นะครับบริเวณทางภาคอีสานนะครับจากการที่มีปริมาณของฝนเริ่มลดลงตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะครับปริมาณของฝนก็จะเริ่มเริ่มค่อยๆกลับมาดูตามสเกลสีเลยนะครับที่เป็นสีฟ้าปกคลุมนะครับจะเริ่มเข้ามานะครับกลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามาปกคลุมบริเวณทางตั้งแต่ภาคอีสานตอนบนจังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิแถวทางนครราชสีมาหรือว่าบุรีรัมย์นะครับก็จะเริ่มค่อยๆกระจายตัวกลับมานะครับจากอิทธิพลของกระแสของลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากบริเวณทางอ่าวไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับส่วนบริเวณทางภาคเหนือก็ยังคงมีเซลล์ของฝนเนี่ยตกกระจายตัวบริเวณทางภาคกลางโดยเน้นบริเวณทางภาคกลางฝั่งตะวันตกแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ได้ตลอดช่วงและทั้งหมดนี้คือการอัปเดตใหม่ล่าสุดตามแบบจำลองนะครับท่านผู้ชมที่ฟังคลิปก่อนหน้านี้ของแอดมินแล้วมาฟังในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าแต่ละคลิปของแอดมินจะพูดไม่เหมือนกันใช่ครับเพราะว่าแบบจำลองจะมีการอัปเดตตัวเองสภาพอากาศก็จะเริ่มมีการอัปเดตตัวเองฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สภาพอากาศนะครับฟังแต่ละคลิปเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วก็เส้นทางของกลุ่มฝนเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปตามการอัปเดตตามแบบจำลองขอให้ท่านผู้ชมนะครับดูและฟังยึดข้อมูลใหม่ล่าสุดเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับก็คือยึดข้อมูลใหม่ล่าสุดไว้เอาละครับก็จบกันไปสำหรับการอัปเดตตามแบบจำลองในอีกสิบวันข้างหน้านะครับจากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตสภาพอากาศในแต่ละภาคนะครับในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนกับจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดและนครราชสีมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศร้อนมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วลพบุรีและพระนครศรีอยุธยาลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและจันทบุรีนะครับลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศจะร้อนในช่วงตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในบางแห่ง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร มาดูทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อน และจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะจากกันแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์จะลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมด สำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมิน รุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ